อะไรบ้าง อาร์พลซอเราต้องการหนังโอ้โห อุ๊ยสู้ไหมสู้ไหมสู้ไหม สู้ไหมผมนี่สู้ไหม โอเคหลบก่อนหลบก่อน โอ้ยไม่โดน ผู้ชมเดี๋ยว สู้ให้โลกได้รู้เลยปึ๊บหลบหลบดีครับ หลบดีครับหลบดีครับหลบดีครับ หลบดีครับหลบดีครับ อุ้ยเวลเยอะว่ะผู้ชมมันเวลเยอะเวลเยอะ ไอตัวเดียวนี้ มันก็ถึกเกิน มันก็ถึกเกินถึกเกิน ถึกเกิน หลบโอ้ยหลบได้หลบได้ โอเคเรียบร้อยเฮ้ยตัวนี้ไงเวล75ที่เราต้องการเนี่ย โอเคแล้วครับผมก็ขอสวัสดีกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Ark Survival Evolved นะครับก็ในวันนี้ผมก็จะมาเล่น Ark Survival นะครับก็ ระลึกถึงความหลังนะครับในแบบ The Island นะครับผมอ่ะก็มอดที่ผมลงไปก็จะมีทั้งหมด 5 อันนะครับไม่ลงเยอะนะครับอ่ะผมลงแค่นี้แล้วคือผมพอเลยอ่ะผมจะไม่ลงอีกนะ ผมก็ไม่ได้เล่นนานแล้วผมก็จำอะไรไม่ได้นะครับแต่ว่าไอเนี้ยจำได้นะครับจำได้หมดเลย จำตัวนี้ได้อันนี้อ่ะแล้วก็ตัวนี้แต่ข้างล่างนี่ผมจำไม่ได้ อ่ะช่างมัน โอเค โอเคเดี๋ยวเราเริ่มสร้างตัวละครเลยแล้วกันนะครับคุณผู้ชมนะ อ่ะเพื่อไม่การเสียเวลาอะไรมากมายนะ ก็หลังจากที่ห่างหายกันไปนาน3 เดือนเลย ก็นานมากครับ3 เดือนนี้ก็ตั้งแต่เดือนไหนก็ไม่รู้ เอา โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาแต่งตัวละครกันนะโอเค ก็คุณลุงตัวนี้นะครับจะให้เป็นผิวสีดำนะครับคุณผู้ชมนะเท่ไหมเท่ไหม เดี๋ยวหัวสีไหนดี คุณลุง นี่ดีกว่า ตาเขียวไม่เท่เดี๋ยวขอตาฟ้าดีกว่า ฝรั่งเนี้ย โอเคแล้วก็หัวใหญ่ๆนะครับคุณผู้ชมนะ อันนี้อะไรคิ้ว โอ้โห โอเคเดี๋ยวรีบแต่งเลยโอเคเจอกัน โอเคแล้วครับแล้วผมก็แต่งเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราเรียกคุณลุงตัวนี้ว่าลุงดำแล้วกันนะครับอ่ะ ลุง ดำนะครับอ่ะ โอเคลุงดำเกิดในโซน easy ตรงไหนดี ผมจำโซนไม่ค่อยได้อ่ะ เดี๋ยวเอาเป็นตรงนี้แล้วกันนะครับอ่ะลุงดำไป โอเคเริ่มกันเลยมาดิ อันนี้เป็น EP ที่1เลยนะคุณผู้ชมนะ ก็เริ่มใหม่เริ่มอะไรกันเลย เอาให้มันสุดให้รู้ว่าเราแบบเล่นไหวเหมือนเดิมมือ เอาให้สุดครับ อ่ะเดี๋ยวต้องเรียกแบบ ความเชี่ยวชาญในการเล่นเรากลับมาก่อน โอ้โหรู้สึกว่าแสงนี่แสบตาจ้าเลยครับผู้ชมตอนนี้เราปรับที่มีเดียมนะผู้ชมช่างมัน light bloom โอเค light bloom เราจะปิดไปนะครับผู้ชมนะโอเค มันแสบตาเกิน เดี๋ยวผมปรับภาพที่ high ดีกว่านะครับผู้ชมนะมันจะได้แบบ เขาเรียกว่า นั่นแหละมันจะได้แบบมีความแบบ motion blur นะครับโอเค เก็บก็น่าจะตัว E โอเคผมปรับเก็บมาที่คูณ3นะคุณผู้ชมนะ ไม่ได้เวอร์วังอลังการงานสร้างอะไรมากมายแอปตัว M เนาะเปิดตัว M โอ้โหสว่างจ้าเลย ผมไม่ได้เล่นนานตรงไหนวะเนี่ย ดูเหมือนตรงนี้จะมีสัตว์อันตรายนะคุณผู้ชมนะ โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวเราก็ รีบๆฟาร์มดีกว่าโอเครู้สึกว่า เลเวลจะ up นะครับผู้ชมนะ up มา1เลเวล up ไปที่ speed ก่อนแล้วกันโอเค ตัวนี้มันก็จะเริ่มต้นให้เราอันนี้เป็น upgrade station นะครับยังไม่สามารถอัพได้นะครับ คิดว่านะเดี๋ยวเราอัพไปที่ขวานะครับแล้วก็ ตัวนี้น่าจะจำเป็นในตอนเริ่มต้นนั่นเอง พวกนี้ยังอัพไม่ได้นะครับคุณผู้ชมนะเดี๋ยวเราทำงานเก็บหินก่อน โอเคเก็บมาเห็นไหมคูณ3นะ ไม่เยอะมากนะ อัพกดตัว V โอเคเมื่อเราต้องการเราก็ต้องการเป็น ลืมเปิดตัวนี้โอ้โหไปหมดและสมองจำการเล่นไม่ได้ละ โอเคเดี๋ยวเราอัพไปที่ stamina เปิดไป โอเคอัพมาสักเล็กน้อยก่อนเดี๋ยวเราไปทำการ ขุดไม้ก่อนโอเค จัดครับอะไรครับตัวนี้ เพื่อทำการไปขุด flint thatch นะครับแล้วก็เพื่อทำตัวนี้แหละง่ายๆผมก็เริ่มหลงไปหมดแล้วนะก็เรียกสติกลับมาก่อนสำหรับการเล่นเกม ARK นะ สำหรับพวกนี้เดี๋ยวผมจะ drop ทิ้งให้หมดนะ drop น่าจะกดตัว O ไหมตัว O โอเค มันไม่มีประโยชน์อะไรเลยพวกนี้โอเค เราจะพยายามตายให้น้อยที่สุดนะโอเคนะครับสำหรับ ARK ตัวนี้นะครับผมจะเล่นทั้งหมด10หัวใจนะครับคุณผู้ชมนะ ก็คือตายครบ10ครั้งคือแบบ นั่นแหละเรียบร้อยคือก็จบซีรีส์นี้ ก็ต้องไปต่อซีรีส์ใหม่เอานะครับ โอเค ก็ไม่รู้ว่าเราจะ อยู่ถึงตอนไหนนะครับ เผื่อเจอไดโนเสาร์อันตรายเงี้ย อันนี้เรายังอยู่ที่หัวใจที่10อยู่นะ ก็ต้องแบบ จำเอานั่นแหละว่าเราเล่นถึงตอนไหนละ โอเคเอามาใส่ครับ spear ใช่ไหมมันเรียกว่า spear ใช่ไหม ตัวนี้ จำเป็นนะ สำหรับการต่อสู้เริ่มต้น เดี๋ยวขุดก่อนขุดไม้ก่อน โอเคได้มานิดนึงละ ขุดหินเพื่อได้ทำแบบ สิ่งจำเป็น ขอเก็บผลไม้ก่อน คือตอนนี้เราเกิดที่โซนแบบค่อนข้างที่จะไม่อันตรายนะครับผู้ชมนะ ก็คือแบบเล่นได้ชิวๆนะ โอเค ผมไม่รู้ว่า EP แรกเราจะเล่นได้นานสักเท่าไหร่กันนะครับ ไม่แน่นอนนะ พยายามจะจับสัตว์ให้ได้สักตัวหนึ่ง ที่มันจำเป็นก็จะเป็นแบบพาราเซอร์เนาะ จำเป็นมากตอนนี้ต้นเกมโคตรจำเป็น เดี๋ยว ดูก่อนเราครับอะไรได้บ้าง เดี๋ยวครับชุดมาใส่ก่อนแล้วกันนะผู้ชมนะ level up มาสัก2เลเวลแล้วตอนนี้ โอเคเดี๋ยวเราใส่ชุดเกราะก่อน ตอนนี้มันจะได้แบบ ช่วยในอุณหภูมิหน่อยup มา เอาน้ำหนักผม up น้ำหนักมาที่เยอะนิดนึงนะครับเพราะว่าเราจำเป็นต้องใช้นะครับ เอาไปที่ damage กล่องนี้อ๋อผมจำได้แล้ว กล่องนี้ก็คือแบบกล่องที่ใช้สำหรับ การแบบทำให้เนื้อมันเน่าไวนะจำเป็นมากอุ้ยพาราซอเทค น่าสนใจมากตอนนี้เราอยู่ที่เลเวลไหนกันคุณผู้ชม เลเวล 6นะอันนี้จำเป็นนะคุติจำเป็น นะก็จำเป็นมาก เราต้องมีกระบองแล้วก็โบล่านะครับสองตัวนี้เราต้องถึงเวล9เดี๋ยวรีบไปฟาร์มเลเวลกันก่อนนะคุณผู้ชมนะ ตัวนี้เวลอะไร เวล54ผมลืมบอกไปนะครับคุณผู้ชมเวลมันตันที่500นะครับคุณผู้ชมนะสำหรับของผมนะผมตั้งมานะ500นะ เยอะมากเลย โอเคขุด ปาม เล่นง่ายเกินมันก็ไม่ได้ไงต้องเล่นให้มันยากหน่อย ทำช้าๆอะไรวะเนี่ย ตัวนี้เวลเท่าไหร่เผื่อได้แบบจัดการเลย135เยอะมากคุณผู้ชม ถ้ามันจำเป็นจริงเราก็ต้องฆ่านะ โอเคเดี๋ยวเราอัพไปที่ damage ก่อน ตอนนี้เราถึงที่เลเวล7นะครับคุณผู้ชมนะ เลเวล7ได้ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ สำหรับตัวนี้นะครับก็ใช้เป็นคริสตัลนะครับแล้วก็ไฟเบอร์แล้วก็ hide แล้วก็ wood นะครับก็หาง่ายมากคุณผู้ชม ก็อยู่ตรงเขาหนึ่งนั่นแหละเดี๋ยวผมพาไปหาแล้วกัน เป็นสิ่งที่จำเป็นเนาะตอนเริ่มต้น พี่เต่าเวลอะไรเอ่ย90มันผมไม่รู้ว่าเลือดมันเยอะหรือเปล่าผมไม่กล้าสู้อะคุณผู้ชม ไปเอาตัวเลเวล54ดีกว่าโอเค ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ยมาดิมาดิมาดินี่ไงเจอละ โอเค โอเค โอเคอย่าหนีอย่าหนีอย่าหนีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยขอโทษที่รังแกนะไอ้หนู พี่จำเป็นว่ะไอ้น้อง น้องชาย จะได้หรือเปล่าเนี่ยอ้าว อันนี้เราฟาร์มก็คือเราไม่ได้อะไรนะเราได้เป็นอิเล็กทรอนิกส์อะไรต่างๆตัวนี้เวล165เลือดไม่รู้ว่าเยอะหรือเปล่า เดี๋ยว ขอโทษนะหนู จำเป็นว่ะพี่จำเป็นว่ะ พี่จำเป็นว่ะพี่จำเป็นว่ะ พี่จำเป็นว่ะถ้าตัวนี้มันสู้เราเนี่ยเราน่าจะสู้ไม่ได้นะคุณผู้ชมนะเลือดเลเวลเยอะจัดอะเลือดมันก็พอมี โอเคฟาร์มหนังได้หนังมาจำนวนหนึ่งละ กล่องนี้สำหรับเนื้อเน่าคาไปสักอันหนึ่งได้ของโคตรประหยัดเลยตัวนี้ เนี่ยดูดิมันใช้แค่ไม้20อันเอง โอเค เราเลเวลน่าจะถึงแล้วนะครับคุณผู้ชมเราก็น่าจะขี่แบบพวกพลาซอได้แล้วนะ โอเคอัพไปที่เลือดแล้วกัน อัพไปที่ speed นะครับแล้วก็ damage แล้วกันโอเค ครับมาครับมาพาราซอนี่ไงได้อ่านพอดีเลย ใช้อะไรบ้าง อ่านพาราซอเราต้องการหนังโอ้โห เยอะมากว่ะ โอเคเดี๋ยวเราไปฟาร์มหนังก่อนเดี๋ยวค่อยไปจับก็ได้นะคุณผู้ชมนะ หาไม่ยากหรอกมั้ง โบล่า ครับไว้ กระบอง โอเค ถ้าเราเวลเยอะเนี่ยยิ่งต้องแบบ นั่นแหละแบบต้องแบบ ทำไว้เยอะๆสำหรับกระบองนะเพราะว่าเราตีค่อนข้างเบานะคุณผู้ชมถ้ามีเสียงรบกวนอะไรผมขอไปกันด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยว EP แรกเราก็ยาวๆกันไปก่อน การเริ่มต้นที่ ยังไม่สมบูรณ์ เฮ้ย อันนี้เวลอะไรวะ อุ้ยสู้ไหมสู้ไหมสู้ไหม สู้ไหมผมนี่สู้ไหม โอเคหลบก่อนหลบก่อน โยนเอาเลยดีกว่านี่ไง มันไม่ตายคุณผู้ชม โอเคเดี๋ยวเราโยนเอาเลย เราน่าจะสู้ไม่ไหวคนหนุ่มกล้ามโต รีบวิ่งหน่อย เอ้ยมาแล้วมาแล้วคุณผู้ชม วิ่งดิครับวิ่งก่อนวิ่งก่อนเอ้ยติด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  อ้าว มาดิ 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 มาดิครับตายไหมตายไหม อุ้ยอุ้ยคุณผู้ชมมันไม่ตาย อุ้ยไม่โดน ช่วงเดี๋ยว รู้สึกว่า สถานการณ์เริ่มตึงเครียดแล้ว มาดิ มาดิ เฮ้ยไม่โดนสักอันเลยว่ะอะไรวะเนี่ย คุ้มไหมเนี่ย คุ้มไหมเนี่ย โอเค มาดิ สู้ให้โลกได้รู้เลยปึ๊บหลบหลบดิครับ หลบดิครับหลบดิครับหลบดิครับ หลบดิครับหลบดิครับ อุ้ยเวลเยอะว่ะผู้ชมมันเวลเยอะเวลเยอะ เดี๋ยว หลบ อุ้ยโดนโดนโดนแล้ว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 เดี๋ยว ตัวนี้ตึงตัวนี้ตึงเวลเยอะเวลเยอะ หลบได้ไหม ไหนวะเนี่ย มันไม่ยอมแพ้เลยว่ะ ปึ๊บหลบหลบหลบได้ครับหลบได้ครับยังได้ยังได้ โอ้โห ไอตัวเดียวนี้ มันก็ถึกเกิน มันก็ถึกเกินถึกเกิน ถึกเกิน หลบโอ้ยหลบได้หลบได้ โอเคเรียบร้อยตายสักทีเถอะวะ เลยตีแทบบ้า ได้แค่นี้ได้หนังแค่ ยังไม่พอเลย ไอ้นี่เวลเท่าไหร่วะคุณผู้ชม อุ้ย120เยอะจัดอะคุณผู้ชมมีแต่ตัวเวลเยอะๆ เอาเหมือนเดิมวะ เอาเหมือนเดิมวะ สู้ไม่ไหวก็จะเอาโอ้โหหมาก็เห่านะ อะไรวะเนี่ย เวลา เล่นเกมหมาเห่าจังนะ โอเคตัวนี้เราสู้ ตัวนี้ โอเคครับตัวนี้เราสู้ได้อุ้ยมันกัดเรา เอ้ยหลบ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 โอ้โหหลบได้หลบได้หลบได้ หลบได้เอ้ยเฮ้ยผู้ชมเลือดลดแล้วโอเคเรียบร้อยตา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 ย ตีไปดิครับ โอเคตอนนี้ พอยัง ขาดเป็นไฟเบอร์นะครับไฟเบอร์ โอเคเก็บเก็บเก็บ เหนื่อยจัดเหนื่อยจัดคุณผู้ชม โอเคนะครับผมเกือบสู้ไม่ได้อะ เก่งเกินนะอุ้ยไทรเซราทอป ตัวนั้นเหมือนจะเป็น ไอ้เจ้าพาราเซอร์นะครับคุณผู้ชมนะ พาราเซอร์ตัวนี้เวล45น้อยไปว่ะผมอยากได้เวลเยอะๆครับเลยดีกว่าครับอ่านมาเลย เบอร์รี่เบอร์รี่เรามีไหมมีเยอะเลย ก็กินเป็นเบอร์รี่นั่นแหละครับคุณผู้ชมก็เบอร์รี่ม่วงแนะนำเลยนะครับต้นเกมจับสัตว์ที่แบบกินพืชได้ง่ายมากนะครับคุณผู้ชม โอเคเดี๋ยวเราอัพไปที่ crafting speed ดีกว่า craft ช้ามากอะ อัพไปที่ เลือดนะครับแล้วก็ อัพที่ speed แล้วกันวิ่งช้า ผมไม่ชอบอะ วิ่งสักประมาณ150เนี่ย กำลังดี โอเคเดี๋ยวเราตามล่าพาราซอตอนนั้นนะครับอ่ะพาราซอพาราเซอร์อะไรไม่รู้ โอเค ก็คือเราจะหาที่ตั้งถิ่นฐานของเรานะครับสักพัก ก็ EP แรกก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับผู้ชมนะ ลุงดำของเรา เริ่มต้นกับการที่มีชีวิตแค่10หัวใจนะครับผู้ชมน่าจะตัวนี้ไหมที่เลเวลเยอะๆนี่แหละตัวนี้แหละใช่เดี๋ยวเราทำการคราฟกระบองเพิ่มนะครับ เผื่อไม่พอต้องเตรียมการไว้ดิ คนเรามันต้องมีการเตรียมการครับก่อนที่จะทำอะไร มันรวมกันไม่ได้หรอวะ รวมกันไม่ได้ไม่เป็นไร เฮ้ยตัวนี้เวลอะไร150ตัวนี้135เอ้ยตัวใหม่มา150น่าสนใจมาก โอเค นี่ไงนี่ไงลูกขอโทษด้วยนะ ขอโทษด้วยนะขอโทษด้วยนะ โอเค ถ้าเราเผลอกด E นี่เรียบร้อยนะหลุดจากโบล่าเราเอ้ยตัวนี้เป็นตัวเมียนะครับผู้ชมนะ ก็ถือว่ายังดีอยู่นะครับเผื่ออนาคตได้ผสมพันธุ์หรือไม่แน่ก็ ไม่น่าได้ทำหรอกเพราะพาราเซอร์นี่มัน ต้นเกมนี้มีประโยชน์แต่ late game ไม่รู้นะครับ น่าจะหมดแล้วเนี่ยหมายถึง กระบองผมเนี่ยหมดละ เฮ้ยมันใส่ไม่ได้ด้วยนะผู้ชมนะ โอเค ค่าสลบลดเยอะนะเนี่ย ไอตัวนี้มันชอบขโมยเนี่ย นี่ไงนี่ไงสลบให้สักทีเถอะสลบให้สักทีเถอะจะค่ำแล้วเนี่ย สลบดิหนู หนูหนูหนู สลบดิสลบดิ เฮ้ยผมไม่น่าเอาตัวใหญ่เลยว่ะเวลเยอะ ในจะตามตีแบบนี้ไปเรื่อยๆ โอเค สลบให้สักทีดิ เฮ้ยผู้ชม มัน คือมันไม่ได้คุณผู้ชม เฮ้ยไอ้นี่อีกละไอ้นี่อีกละ ไอ้นี่อีกละไอ้นี่อีกละ ไอ้นี่อีกละ โอ้โหโคตรลำบากอะ เอาดิ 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 โอ้โห เอาตัวใหม่ดีไหมคิดผิดแล้วที่เอามาเอาเวลเยอะขนาดนี้ เปลี่ยนตัวดีกว่าเสียเวลามาก ดูเหมือนข้างหน้าจะมีตัวนะครับอ่ะ ตัวนี้เวลอะไรเวลอะไร เลเวล75น่าสนใจนะคุณผู้ชมนะ โอเคตัวเมื่อกี้น่าเสียเวลาจัดนะ ขาดหนังเยอะว่ะ โดโด พ่อขอหนังหน่อยนะลูก มาดิ โอเค ได้มานิดนึงนะครับสำหรับ โอเคแล้วครับเดี๋ยวเราก็ทำการจับพาราซอตัวนี้นะจะมืดจะค่ำเท่าไหร่ก็เอาวะ ต้องได้เลยวันนี้พาราซอ ก็คือเดี๋ยวเรื่องตั้งถิ่นฐานที่อยู่อะไรค่อยว่ากันนะครับ จับตัวนี้ได้ก็คือพอไปก่อน สลบดีสลบดี เร็วๆดีสลบดี เอาวะ โอเควันนี้ต้องได้พาราซอหนึ่งตัวไม่ได้ผมไม่ยอมจบแค่นั้นแหละ เดี๋ยวไปหาฟาร์มหนังก่อน แย่มากตัวแรกก็ไม่ได้เวลโคตรจะเยอะเราจะไม่สู้นะตัวเวลเยอะๆเนี่ย ตัวนี้เวลอะไร เฮ้ยตัวนี้ไงเวล75ที่เราต้องการเนี่ย โบล่าครับได้นี่ โอเค เอาให้มันได้วะรอบนี้ โอเคครับถ้ามีเสียงรบกวนอะไรก็ขอไปกันด้วยนะครับโอเค มาลงมานี่ลงมานี่โอเค ล่วงสักทีวะ เดี๋ยวรอค่าอาหารลดสักแป๊บหนึ่งเราก็จะทำการจับนะคุณผู้ชมนะ โอเครู้สึกว่าเวลเราจะ อัพขึ้นไปในระดับหนึ่งแล้วนะคุณผู้ชมนะ หิวน้ำว่ะหิวข้าวว่ะ แย่แย่แย่ Crafting Speed ผมน่าจะอัพมาเยอะกว่านี้นะน่าจะดีกว่านี้เดี๋ยวเราไปดูก่อนนะครับ engram เราน่าจะ อัพอะไร นี่ไงธนูไงธนูไงต้องการเลย สำหรับตัวนี้อย่าเพิ่งไปสนใจอะไรมัน ชุดเกาะก็น่าสนใจอันนี้ไทรเซราทอปเผื่อได้จับนะครับแต่ว่าน่าจะเป็น EP ใหม่ไปนู่นแหละ เพราะว่า EP นี้ น่าจะยังไม่ได้ โอเคสำหรับ Raptor นะครับเป็นเลเวล18นะครับ ก็ดูก่อนค่าอาหารลดยัง เอาอันนี้ใส่เลย โอเค ไม่ตั้งชื่อนะ เรายังไม่ตายเลยนะใช่ไหมน่าจะไม่ใช่น่าจะใช่ดีกว่าอะไรวะเนี่ย โอเคตอนนี้เรามีสัตว์ขี่แล้วว่ะ ฟาร์มเลเวลขึ้นยับยับเลย มันก็พอจะสู้ได้อยู่นะคุณผู้ชมนะเรา จะอัพไปที่ เลือดสักหน่อย เลือดก็ไม่เยอะ เพิ่มไม่เยอะหรอก เพราะว่าผมไม่ได้ปรับอะไรเยอะ มันจะได้ไม่โกงเกินไปไง นั่นแหละ โอเค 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 ถ้ามันโกงเกินไปแบบ มันก็ น่าเบื่อคุณผู้ชม เข้าใจไหมการเล่นเกม ARK เราก็ต้องเล่นไปเรื่อยๆใช่ไหม เช่นการตัดคลิปกับผมอย่างเงี้ย แล้วก็ไม่ควรตัดออกเยอะเกินไปนะครับ เราก็ควรเล่นไปเรื่อยๆให้คุณผู้ชมได้ดูว่าเราเป็นยังไงบ้างนะครับ สำหรับการใช้ชีวิตนะ มันแบบอาจจะดูน่าเบื่อนะ แต่ว่า มันก็มีความฮาผสมไปด้วยอะแบบ เช่นแบบจับสัตว์ก็จับไม่ได้อะไรวะเนี่ย โอ้โห ผมลืมอัพไอ้นี่มาน้ำหนักอะ โอเคครับ มา เดี๋ยวเราจะทำการเดินทางไปที่แบบ ตรงนั้นนะครับ ก็คือแบบ ภูเขาที่มันมีแบบ เขาเรียกว่าคริสตัลนะครับ ก็มีเหล็กอะไรบ้างด้วยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำการไปฟาร์มตรงนั้นกันเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรา เดินช้าจังวะ โอ้โห speed ตั้ง400เดินโคตรช้า เราจะรอดไหมนี่คุณผู้ชม เฮ้ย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  ไม่น่ารอดละ อะไรวะเนี่ย ตัวโคตรใหญ่อยู่ข้างหน้า โอเคครับ ผมก็ขอฟาร์มต่อก่อนนะครับคุณผู้ชมนะ เพื่อแบบเป็นการเสียเวลาก็เมื่อกี้แบบลูกผมก็ทำการตบไปนะครับ สำหรับ ตัวอะไรมารุมลูกผมมาสู้ไม่ได้นะ สู้ไม่ได้สักตัวเก่งเกินไงประเด็นอะโอเค อัพ speed ดีกว่า เดินช้ามาก น้ำหนักนี่ผมก็อัพให้มันสูงๆหน่อยนะครับ เพราะว่ามันจำเป็นต้องแบบใช้นะครับ damage บ้าง speed เยอะๆเลย มา เดี๋ยวเราก็ทำการ เฮ้ย เฮ้ย เริ่มเร็วแล้ว เริ่มเร็วแล้ว กดแบบ กด shift วิ่งเนี่ย คือเริ่มเร็วแล้วนะเนี่ย ผมรู้สึกว่าเร็วขึ้นนะ ในระดับหนึ่งนะ อุ้ย Spino อยู่ไกลอยู่ เราน่าจะรอดอยู่ สำหรับตัวนี้นะครับ รู้สึกว่ามันจะว่ายน้ำช้านะครับ กัดเราไม่เข้าหรอก ช่างมันปล่อยมันไป อ่ะ ก็ โอ้ย สไปโน ก็คือถ้าเรามีเอาเวลซอมสไปการ์ดก็คือแบบ EP นี้ก็สะดวกสุดๆไปแล้วนะครับ อ่ะ ก็โอเค สำหรับ EP นี้นะครับ ผมว่าน่าจะประมาณนี้ก่อน เจอกัน EP หน้านะครับ อาจจะจับสัตว์เยอะกว่านี้หลายตัวแน่นอน อาจจะมีการตั้งหลักปักฐานอยู่ตรงนี้เลย น่าจะประมาณนั้นนะครับ อ่ะ โอเค เวลน้อยนะเรา 30 เอง โอเค เดี๋ยวไปฟาร์ม เอ้า อยู่ตรงไหนวะเนี่ย อ๋อ ทางนู้น อะไรวะเนี่ย เดินวนไปวนมาอยู่ อะไรวะเนี่ย ก็นะครับ สำหรับ motion blur นะครับ ก็เป็นความชอบใครความชอบมันเนาะ ก็แบบ นั่นแหละ คุณผู้ชมอาจชอบ แต่ผมก็ชอบไง โอเค มาดิ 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 อ่ะ ขอฟาร์มหนังก่อนสักครู่ ฟาร์มได้น้อยไงเราก็ขอฟาร์มหน่อย มาดิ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 ไอ้เจ้าแมลงแมลง แมลงก็มาเอ้ยลูกผมจะร่วงไหมเนี่ย เอ้ยลูกผมจะร่วงไหมเนี่ยโอเค รู้สึกว่าจะไม่ร่วงนะครับคุณผู้ชมนะ ป่ะลูกรีบไปฟาร์ม สำหรับคริสตัลกัน EP หน้าเดี๋ยวทำชุดเกราะใหม่ชุดเกราะหนังอะไรวะเนี่ย มาก็ นี่นะครับคริสตัลนะ ได้มาละ เห็ดตัวนี้ก็คือกินไม่ได้เลยนะครับสำหรับใน Ark แบบ Ark Survival นะครับเอ้ยใจเย็นดิลูก เดินเร็วอย่างวะ อ่ะ กดตัว U น่าจะหยุดนะ เดี๋ยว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 คุณผู้ชม วิ่ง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  ตัวนั้นแปลกๆนะ เกือบแล้วไหมล่ะเกือบตกด้วย อะไรจะซวยขนาดนี้ ถอยดีกว่า เฮ้ยคุณผู้ชมผมเกือบไม่รอดแล้วนะครับ โอเคมา โอเคคุณผู้ชมเดี๋ยวเราใส่เอเวอร์ซอมไปเลยแล้วกัน ผมจะใส่ไว้ที่เลข9แล้วกันไม่เลข0หรอก เลข9นะครับ โอเคกดไปที่เลข9ครับ ต้องลงก่อน อะไรเนี่ย กดไปที่เลข9โอเคได้แล้ว Antinate S เป็นฟังก์ชันอะไรขึ้นมาเยอะแยะเลยนะครับก็จะมี Zoom GPS อะไรต่างๆนะครับกดออกได้เลยนะครับ อันนี้เป็นเป้านะ ก็บัฟอะไรตัวนี้จำเป็นแน่นอนครับ น่าจะไม่มีอะไรละ โอเคซูมได้นะครับกดคลิกไหนผมจำไม่ได้ จำไม่ผิดมันซูมได้อ๋อนี่ไงเราต้องไม่ถืออะไรเลย รู้สึกว่าตรงนั้นจะมีแรปเตอร์โอ้โห ต้องมีสัก EP แหละผมจับแน่นอนโอเคครับสำหรับ EP นี้นะครับก็ไว้กันเพียงแค่นี้กันก่อนนะครับเจอกัน EP หน้านะครับก็ บ๊ายบายนะครับ ก็นั่นแหละ